การจ่ายเงินช่วยเหลือและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ครับ
นะครับ ผ่าน 4 โครงการนะครับ อันนี้เดี๋ยวไล่กันยาวๆหน่อยนะฮะข้อมูลมีค่อนข้างเยอะ
ครับ เอาโครงการที่หนึ่งก่อนเลย
ครับในการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2565/66 ครับ โดยสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ ในปีนี้นะปี 65/66 เนี่ยอัตราไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน20 ไร่
ครับ
ก็คือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือน
อ่าอันนี้โครงการที่หนึ่ง
นะครับ โครงการที่ 1 โครงการที่
ครับ
2 ครับเป็นการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว จริงๆเนี่ยประกันทุกปี
ใช่ก็ช่วยเหลือมาต่อเนื่อง
นะครับ <laughs> ใช่เอามาดูครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 5 ชนิดมีอะไรบ้างข้าวเปลือกหอมมะลินะครับตันละ 15,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 14 ตัน
ครับ
ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 14,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน
ครับ
ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตันข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 11,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตันและข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ในขณะเดียวกันก็มีมาตรการที่ 3 คือมาตรการคู่ขนานครับ
ครับ
เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้เกษตรกรนั้นมีทางเลือกในการขายข้าวเปลือกในราคาที่สูงขึ้นนะครับ ผ่านโครงการนี้แหละก็คือโครงการ สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี นะอันนี้เป็นมาตรการคู่ขนานเป็นตัวที่3นะครับ
ครับ
โครงการนี้ครับจะให้เกษตรกรนั้นมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างการชะลอขายข้าว
อืม
โดยไม่ต้องรีบเอาข้าวเอาไปขาย
คือสมมติช่วงเนี้ยข้าวของเราออกนะครับแต่ว่าช่วงเนี้ยข้าวมันออกเยอะไงถ้าเรารีบขายเนี่ย
ใช่ มันก็ราคาถูก
ราคาตกก็จะมีเงินให้เรากู้มาใช้ก่อนยังไม่ต้องขายข้าว
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเงินเนี้ยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
ไม่มีดอกเบี้ยนี่คือประเด็นสำคัญ
ครับ
นะครับคือไม่เสียดอกเบี้ย
อืม
นะครับแล้วก็จะช่วยเหลือค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพด้วย
ครับ
เนี่ยดูสิ <laughs> ยังไม่
ก็ได้อีก
ได้ 1,500
1,500 บาทต่อตันถ้าสมมติท่านมียุ้งขาว ยุ้งฉางเองเก็บไว้ในยุ้งตัวเองก็ได้อีกตันละ 1,500 บาท
ยุ้งฉางเอง ใช่ เนี่ยอันนี้คือรัฐบาลนี่คือช่วยเต็มที่นะไม่ต้องรีบขาย
โหเนี่ยดีมากเลย ครับ ครับ
แล้วยังมีในเรื่องของการให้กู้เอาเงินมาใช้
ไม่เสียดอก
ไม่เสียดอกแล้วก็ยังมีเรื่องของการดูแลรักษาแต่ทีนี้ก็ต้องดูตามความเหมาะสมด้วยนะ
อ่า ครับ
ครับไม่ใช่ว่าโอ้เดี๋ยวพานเอาของเก็บไว้หมดเลย
ก็ต้องตรวจสอบ
<laughs> ใช่ใช่
ครับ
นะครับแล้วโครงการสุดท้ายครับโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันทางการเงินนะครับ อันนี้เป็นสำหรับสหกรณ์การเกษตร
อืม
กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ศูนย์ข้าวชุมชนที่ประกอบธุรกิจรวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิกและเกษตรกรทั่วไป
ครับ
ตรงนี้ครับเขากำหนดวงเงินกู้ให้กับสหกรณ์เนี่ยประมาณแห่งละไม่เกิน300ล้านบาท กลุ่มเกษตรกรก็แห่งหนึ่งก็ไม่เกิน20ล้านบาท
ครับ
ส่วนวิสาหกิจชุมชนก็ไม่เกิน5ล้านบาทนะครับก็สามารถที่จะไปกู้เพื่อเอามาหมุนเวียนในหน่วยงานในองค์กรของท่านได้นะครับแต่ก็ต้องเป็นองค์กรทางด้านเกษตรกรเท่านั้น
ครับ ครับก็เรียกว่า4มาตรการนี้ควบคู่กันไปในการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาปีการผลิต
ครับ ทับ66
65/66 นะครับแต่ย้ำนะครับว่าท่านต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนอย่างถูกต้องกับทางกระทรวงเกษตรนะครับหลักๆท่านก็ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอหรือว่าธกส.
ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับ อือฮึ
ในพื้นที่ของท่าน
ครับ
นะครับ